สวัสดีนะครับหมอโต๊ด915 Tarot นะครับหมอโต๊ดก็ขอสวัสดีกับชาวธาตุดินทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมรับฟังช่องหมอโต๊ดและสนับสนุนและเป็นกำลังใจช่องกันนะครับคลิปนี้เป็นคลิปพลังงานโอกาสความรักครั้งใหม่ของชาวธาตุดินธาตุดินได้แก่ราศีกันย์ราศีพฤษภราศีมังกรตั้งแต่วันที่1ถึงวันที่15มีนาคมปี 2568หมอโต๊ดอธิษฐานให้ดูได้ทั้งลัคนาและราศีเลยนะครับหมอโต๊ดดูแบบโหราศาสตร์ไทยนะครับวันที่ก็พิมพ์ไว้ใต้วิดีโอคลิปแล้วพลังงานไพ่นี่เป็นไพ่ของโดยรวมนะครับคงไม่ตรงกับทุกท่านดูเป็นแนวทางดูเป็น guideline จะดีที่สุดและไพ่นี้สามารถอ่านสลับกันได้ด้วยนะครับสิ่งดีๆก็เก็บไว้สิ่งไม่ดีก็ทิ้งไปนะครับขอไพ่10ใบให้กับชาวธาตุดินกันย์พฤษภมังกร โอกาสความรักครั้งใหม่ขอเช็คพลังงานไพ่ในตัวตนของคุณก่อนนะครับเป็นไพ่ของเซลติคอสหมอโต๊ดอ่านตามความหมายและหน้าไพ่ที่ขึ้นมานะครับขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์เทพเทวาของคนที่เข้ามารับชมรับฟังขอเปิดพลังงานในตัวตนของคุณมีไพ่ใบแรก เป็นพลังงานไพ่ Wheel of Fortune กงล้อแห่งโชคชะตาทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยการกระทำมีสิ่งที่บันทึกจดเรื่องราวต่างๆในตอนนี้อยู่ก็ได้นะเป็นไพ่ของโชคชะตาวันเวลาที่เราจะเป็นคนที่กำหนดโชคชะตาและวันเวลาด้วยตัวของคุณเองนะหรือการที่เรามีความคิดใหม่ๆหรือการวางแบบแผนเพื่อจะส่งผลถึงอนาคตข้างหน้าของเรา The Emperor ชาวเมษธาตุไฟคนที่ทำงานเกี่ยวกับรับข้าราชการคนที่ทำงานเกี่ยวกับความมั่นคงก็ได้นะเป็นไพ่พลังงานไพ่คนที่เข้มแข็งคนที่มีความเป็นผู้นำสูงคนที่เป็นมีสภาวะคนที่เป็นคนที่มีความเก่งในตัวของคุณเองนะมีพลังงานไพ่การติดต่อการสื่อสารการพูดการคุยอาจจะมีการที่ติดต่อหรือการพูดคุยการพบเจอกับคนที่อยู่ในสายงานเดียวกับคุณหรือการที่พบเจอคนที่อยู่ในสายออนไลน์การทักทายการพูดการคุยก็ได้นะมีพลังงานไพ่การเลิกราการหย่าร้างการมีทัศนคติที่ไม่ตรงกันเป็นฝ่ายคุณที่ยอมถอยออกมากับอดีตที่ผ่านมามันก็คงย้อนกลับไปไม่ได้อนาคตยังมาไม่ถึงนะมันเหมือนปัญหากับสิ่งที่ผ่านมามีคนที่ชนะคุณแต่ในตอนเนี้ยมีคนที่พ่ายแพ้กับความรู้สึกในตอนนี้ของเขาก็ได้นะมีพลังงานไพ่5เหรียญ5เหรียญนี่คือการที่เดินเท่าไหร่ตามเท่าไหร่ไขว่คว้าเท่าไหร่กลับไม่เคยเห็นค่าในวันที่เราเดินตามเขาในทุกๆก้าวในวันที่เราหยุดเดินตามใครสักคนหนึ่งจะมีคนที่เสียใจจะมีคนที่เสียดายกับสิ่งที่เขาทำให้ความรู้สึกต้องจบกันออกมาก็ได้สิ่งที่แตกหักพังไป มันก็คงกลับคืนมาประกอบเหมือนดังเดิมไม่ได้นะมันเป็นพลังงานไพ่ในตอนเนี้ย มันเป็นการที่ความหวาดระแวงความหวาดกลัวกับการกระทำของเขาคนนั้นก็ได้นะในความรู้สึกที่ยังลืมความเจ็บปวดไม่ได้แต่คุณเป็นคนที่เหมือนกับการที่เรากลับมาอยู่ได้ด้วยตัวของเราเองแล้วก็ได้ในวันที่คุณถอยห่างในวันที่คุณเดินจากลามีคนที่ในวันที่คุณหันหลังให้กับความรู้สึกในความที่เราดูแลหรือความห่วงใยกับใครสักคนหนึ่งเราเป็นฝ่ายที่เดินอยู่ตามลำพังในเส้นทางเดินที่อ้างว้างในเส้นทางเดินที่เหน็บหนาวแต่คุณเป็นคนที่เหมือนกับการที่เราได้เดินได้คิดทบทวนในเส้นทางของเราก็ได้นะทุกก้าวเดินทุกทางเดินเราจะเป็นคนที่มีทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันอาจจะเป็นการที่ได้พบเจอกับคนที่เข้ามามีคนหลายแบบที่เข้ามาในชีวิตเราก็ได้นะมีพลังงานไพ่ Six of Cups คนเก่าๆคนเดิมๆหวนกลับหวนคืนในความรักในความสัมพันธ์มีคนที่อยากหวนกลับมีคนที่อยากหวนคืนมีคนที่คิดถึงวันเก่าๆที่คุณกับเขาเคยแลกกับความรู้สึกซึ่งกันและกันก็ได้เคยเข้าใจเคยห่วงใยเคยผูกพันเคยผูกมัดหรือจิตใจที่ผูกพันที่ยังตัดกันไม่ขาดนะมีพลังงานไพ่ใน Eight of Pentacles นะ Eight of Pentacles สิ่งดีๆโชคดีโอกาสดีๆสิ่งใหม่ๆที่กำลังที่จะเข้ามาโชคดีโชคแบบฟลุกๆก็ได้นะครับเป็นพลังงานไพ่โอกาสที่มีไว้ให้คนเห็นคุณค่าในตอนเนี้ยเรากลับมาเหมือนเห็นคุณค่าในตัวของเราเองเรามีค่าในความรู้สึกของเรานะเราอยากมอบกับความรู้สึกที่ คนที่เข้ามาเนี่ยเราอยากให้เขาเห็นในคุณค่าในตัวของเราก็ได้นะมีพลังงานไพ่ The Magician เป็นพลังงานไพ่ดาวพุธคนที่มีเสน่ห์ในเรื่องคำพูดคำจาคนที่มีเสน่ห์ในทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยเหมือนคุณอาจจะเป็นคนที่มีเสน่ห์ ในเรื่องการงานของคุณก็ได้หรือการเรียนรู้ที่ไม่มีที่สิ้นสุดของคุณคุณเป็นคนที่เรียนรู้อยู่ตลอดเวลาคุณเป็นคนที่เรียนรู้ในหลายๆด้านคุณเป็นคนที่สะสมประสบการณ์ในตัวของคุณเองนะในตอนเนี้ยมันเหมือนโอกาสที่คุณได้สร้างโอกาสให้กับตัวเราเองนะทุกเส้นทางเดินเนี่ยความประสบความสำเร็จที่รอคุณอยู่ในสิ่งที่หวังในสิ่งที่ตั้งใจในตอนนี้ก็ได้นะมีพลังงานให้ความปรารถนาของคุณต้องการให้คุณจ่ายในราคามหาศาลจ่ายด้วยเวลาที่มันเร็วนะวันเวลาที่เร็วอยากจะทำในสิ่งที่หวังทำในสิ่งที่ตั้งใจรีบทำรีบลงมือทำในสิ่งที่คุณคิดในสิ่งที่คุณตั้งใจอยู่นะครับเป็นพลังงานไพ่คุณกำลังคิดถึงใครบางคนที่เคยจากกันไปอยู่หรือเปล่าทุกเส้นทางเดินเนี่ยมีทั้งความพลัดพรากมีทั้งความผิดหวังมีทั้งความเศร้าความเสียใจแต่คุณจะยอมรับกับความเป็นจริงและความเป็นไปในวันหนึ่งที่พลัดพรากทุกสิ่งทุกอย่างคือการพลัดพรากนะมันเหมือนความรู้สึกในตอนเนี้ยได้พบเจอกับคนที่เคยพลัดพรากกันมานานในความรู้สึกได้พบเจอกับคนที่เข้าใจได้พบเจอกับคนที่คุ้นเคยในความรู้สึกซึ่งกันและกันก็ได้นะครับเป็นพลังงานไพ่ใน อิงวาดนะอิงวาดคือพลังงานไพ่ความเติบโตความอุดมสมบูรณ์ช่วงเวลาแห่งความไม่มีกังวลในตัวคุณนะการครอบครองครอบครัวที่อบอุ่นช่วงเวลาแห่งการปลอบประโลมในความรู้สึกคุณเป็นคนที่เข้มแข็งคุณเป็นคนที่แข็งแกร่งในตัวคุณเองนะชาวธาตุดินเนี่ยมีไพ่พลังงานไพ่ ดาวพฤหัสเป็นพลังงานไพ่ใบแรกเนี่ยคือคนที่มีความรู้เป็นครูบาอาจารย์เขาได้เป็นคนที่สอนในแง่มุมดีๆแง่มุมต่างๆก็ได้นะมีพลังงานไพ่การเลิกราการหย่าร้างเป็นพลังงานไพ่ ในการที่เรากลับมานิ่งในวันหนึ่งที่เรากลับมานิ่งหรือการที่โชคชะตาวันเวลาหมุนวนให้คุณกับเขาได้มาพบเจอกันมีคนที่เสียดายวันเวลาดีๆที่มีคุณมีคนที่อยากกลับมาใช้วันเวลาร่วมกับคุณก็ได้คนอดีตที่ผ่านมาอยากวนกลับอยากหวนคืนโชคชะตาวันเวลาดึงดูดคุณกับเขาให้ได้มาพบเจอกันมีไพ่ของชาวธาตุลมกุมตุลเมถุน ธาตุดินกันพฤษภมังกรนะธาตุน้ำกรกฎมีนพฤศจิกนะที่เข้ามาในความรักในความสัมพันธ์ธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะครับเป็นพลังงานไพ่คนที่เกิดวันอาทิตย์คนที่เกิดวันพุธคนที่เกิดวันพฤหัสได้นะขอดูพลังงานไพ่อดีตที่ผ่านมาของชาวธาตุดินนะครับว่าอดีตที่ผ่านมาเป็นอย่างไรบ้างนะขอดูนะครับเป็นพลังงานไพ่สามไม้เท้านะสามไม้เท้านี่คือการรอคอยในวันที่เรารอเขานะอาจจะเป็นการที่เรารอใครสักคนหนึ่งเขาอาจจะไม่เคยเห็นค่าไม่เคยกลับมาไม่เคยหันกลับมาแลแต่ในวันเวลาที่เราเลือกที่จะตัดใครสักคนหนึ่งมันช่างแปลกมีคนที่วนกลับมีคนที่หวนคืนมีคนที่อยากพบหน้ามีคนที่อยากพบเจอความอึดอัดความไม่สบายใจมีปัญหานะอาจจะเป็นคนเก่าๆหรือคนอดีตที่ผ่านมารู้สึกถึงความผิดก็ได้นะหรือในการที่เขาปกปิดกับความรู้สึกที่รักคุณอยู่ก็ได้เหมือนเขาอาจจะกลัวเสียฟอร์มก็ได้นะเพราะมีไพ่ของ The Emperor การที่เขาอาจจะเป็นคนที่มีอีโก้เยอะฟอร์มเยอะฟอร์มมากคนที่ปากแข็งก็ได้นะปากแข็งแต่ในใจมันอาจจะเป็นคำพูดกับใจมันไม่ตรงกันก็ได้นะมีพลังงานไพ่ความเครียดความกดดันความคิดเยอะความคิดมากมีคนที่เครียดมีคนที่กดดันมีคนที่นอนไม่หลับอยู่ตอนนี้ก็ได้คิดถึงแต่เรื่องคุณนะอาจจะเป็นในความคิดของเขาเนี่ยในสิ่งที่เขาทำในสิ่งที่เขาตั้งใจในสิ่งที่เขามุ่งหวังในสิ่งที่เขาทุ่มเทเขาทุ่มเทในเรื่องการงานเพื่อสร้างอนาคตแต่ในความคิดของเขามันยังมีคุณอยู่ในความคิดของเขาอยู่ตลอดเวลาสามเหรียญเป็นพลังงานไพ่ การพูดคุยการเจรจาการติดต่อคุณกับเขาเคยพูดคุยคุณกับเขาเคยเคลียร์ใจมีไพ่พลังงานไพ่5เหรียญ ความเหน็บหนาวนะในวันที่ไม่มีคุณเนี่ยมันเหมือนกับการที่เขาขาดคนที่เคยพูดคุยเคยหยอกล้อเคยเข้าใจเคยพูดคุยถึงเรื่องทุกๆอย่างในคำพูดของเขาในคำจาของเขาก็ได้นะมีพลังงานไพ่การแอบสืบแอบส่องความดื้อความรั้นความเอาแต่ใจ คนที่มีนิสัยเหมือนเด็กๆก็ได้นะหรือมีคนที่กำลังแอบสืบส่องคุณอยู่แอบมองคุณอยู่เหมือนกับการที่เขาอาจจะเป็นฝ่ายที่กำลังเสียดายคุณอยู่ในตอนนี้ก็ได้ King of Cup ราชาถือถ้วยถ้วยแห่งสายน้ำถ้วยแห่งความรู้สึกนะถ้วยใบนี้หัวใจดวงนี้อยากที่จะมอบให้คนที่รู้ค่าให้กับคนที่เห็นคุณค่าในหัวใจของเราก็ได้นะการกลับมาถืออารมณ์และความรู้สึกหรือเป็นพลังงานไพ่ของการเข้ามาขอโอกาสการ take care การดูแลการห่วงใย Queen of Pentacles คุณเป็นคนที่มีพร้อมในทุกๆเรื่องนะคุณเป็นคนที่มีความฉลาดและมีความเก่งในเรื่องการเงินคุณเป็นคนที่มีอนาคตและความหวังในตัวของคุณเองนะมันเหมือนกับการที่เราเป็นคนที่มั่นใจเราเป็นคนที่มีแบบแผนแห่งอนาคตในตัวของเราเองนะคุณเป็นคนที่รักใครยากคุณได้รักใครสักคนหนึ่งแล้วล่ะคุณพร้อมที่จะดูแลเขาคุณพร้อมที่จะ support เขาคุณพร้อมที่จะห่วงใยกับเขาแต่สิ่งที่เราจะห่วงใยหรือการ support เราอยากได้หัวใจเราอยากได้ความรักที่เขามอบให้กับเราคนที่รักกันจริงเขาจะแคร์กับความรู้สึกเขาจะเข้าใจในความรู้สึกของแต่เขาจะไม่ทำให้คุณเสียใจไม่ว่าจะเป็นเรื่องคำพูดคำจาคนที่ไม่รักกันเขาจะไม่แคร์นะอาจจะเป็นการที่ไม่แคร์ใช้แต่อารมณ์ก็ได้นะอาจจะเป็นการที่คนคนหนึ่งอาจจะเป็นการที่เขายอมพ่ายแพ้กับความรู้สึกหรือในตอนเนี้ยเขาอาจจะเป็นฝ่ายกลัวคุณไม่ให้โอกาสไม่ให้อภัยกับเขาเพราะมี King of Swords เนี่ย King of Swords คือความเป็นผู้นำในตัวเองสูงนะชาวธาตุดินเนี่ยเป็นคนที่มีการฝ่าฟันเป็นคนที่มีความทุ่มเทเป็นคนที่เหมือนกับสิ่งที่ผ่านมาเราอาจจะเหนื่อยและกับความพยายามที่พยายามทำเพื่อเขาแต่ตอนเนี้ยเราจะมาดูแลตัวเองเราจะดูถึงคนที่ร้อนรนร้อนใจคนที่กำลังทุกข์คนที่ทรมานใจในวันที่ไม่มีคุณก็ได้นะมีพลังงานไพ่ Eight of Wands มีไพ่ของโอกาสแห่งการเริ่มต้น แต่มันมีพลังงานไพ่การปิดกั้นตัวของเราเองก็ได้นะโอกาสแห่งการเริ่มต้นความรักมีอยู่นะแต่คุณจะถามกับความรู้สึกของคุณว่าคุณยังพร้อมที่จะเริ่มใหม่หรือการที่เรายังผิดหวังอยู่เรายังเสียใจอยู่เราอาจจะไม่อยากที่จะมีความรักก็ได้เราอยากที่จะมีความรักที่อบอุ่นเราอยากจะมีความรักที่เข้าใจเราอยากจะมีความรักที่คอยดูแลและช่วยเหลือเกื้อกูลกันไปก็ได้นะเดทการจบการเลิกราในเส้นทางเดินเนี่ยมีทั้งความทุกข์ความผิดหวังความเศร้าความเสียใจหรือมีคนที่รู้แล้วว่าความพลัดพรากจากความรักที่คุณเคยมอบให้เป็นเช่นไรนะ Wheel of Fortune กงล้อแห่งโชคชะตาวันเวลาทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่กับวันเวลานะวันเวลาเป็นเครื่องพิสูจน์คนคนหนึ่งที่วนย้อนกลับคืนมาในความรักในความสัมพันธ์หรือโชคชะตาเปลี่ยนวันเวลาเปลี่ยนนะคนที่ไม่ใช่ก็ต้องปล่อยเข้าไปรอคนที่ใช่สำหรับเราเหมือนการที่ในตอนเนี้ยคุณอยู่ในวันที่เป็นปัจจุบันของเราในวันที่เราสร้างอนาคตในวันที่เราวางแบบแผนในวันเวลาที่เราสร้างเป้าหมายกับตัวเราเองวันเวลาจะดำเนินต่อไปวันเวลาจะนำพาให้เราได้ไปพบเจอกับ สิ่งที่เราวางไว้ก็ได้กับสิ่งที่เราลงมือทำในปัจจุบันจะส่งผลถึงอนาคตข้างหน้าในตัวของเราเองนะมีพลังงานไพ่ Knight of Cups คือการกัลยาณมิตรนะครับเป็นพลังงานไพ่การง้อขอคืนดีการกลับมาง้อก็ได้การกลับมาถือหัวใจการกลับมาขอโอกาสมีคนคนหนึ่งที่อยากกลับมาขอโอกาสกับคุณอีกครั้งหนึ่งมีพลังงานไพ่การอึดอัดเจ็ดดาบอาจจะเป็นการที่เขาอาจจะเป็นฝ่ายที่ปกปิดความลับซ่อนเร้นแต่ความลับไม่มีในโลกนะไม่รู้วันนี้ก็รู้วันหน้าหรือการที่มีคนที่รู้เรื่องราวของเขาอยู่ด้วยก็ได้นะ ขอดูพลังงานไพ่ใน ปัจจุบันนะครับ ขอดูพลังงานไพ่ในปัจจุบันของชาวธาตุดินกันพฤษภมังกรโอกาสความรักครั้งใหม่เป็นเช่นไรนะอาจจะไปได้พบเจอกับคนที่เข้ามาเกื้อกูลกันเกื้อหนุนกันในช่วงนี้ก็ได้นะคนคนนี้อาจจะทำงานเกี่ยวกับด้าน ทหารตำรวจก็ได้นะคนที่ตำแหน่งหน้าที่การงานใหญ่โตคนที่มีชื่อเสียงในแวดวงสังคมได้นะครับเป็นพลังงานไพ่คนที่ทำงานเกี่ยวกับงานช่างงานซ่อมบำรุงได้การติดต่อการสื่อสารการออนไลน์ได้นักลงทุนนักพูดนักคุยก็ได้นะหรือการที่เป็นพลังงานไพ่ The Magician เนี่ยคนที่ให้พลังงานบวกก็ได้นะคนที่เป็นพลังงานของไพ่การเพิ่มพลังงานและศักยภาพให้กับตัวของเราเองก็ได้นะครับขอดูพลังงานไพ่ในปัจจุบันมีไพ่พลังงานไพ่ The High Priestess ความลับการปกปิดการซ่อนเร้นนะการตกอยู่ในสถานการณ์ความรักที่เป็นรองเขาสำหรับบางท่านอาจจะมีการที่ตกอยู่ในสถานการณ์ความรักที่เป็นรองนะอาจจะเป็นพลังงานไพ่ The High Priestess เนี่ยคือการที่เรากลับมารักตัวเอง The High Priestess เป็นคนที่รัก ความสวยความหล่อความงามหรือคนที่ขายเครื่องสำอางเพชรพลอย จิวเวลรี่ได้นะมีพลังงานไพ่ใน10ไม้เท้านะครับเป็นพลังงานไพ่2ไม้เท้าเป็นพลังงานไพ่การปรับเปลี่ยนการเปลี่ยนแปลงสายใยที่ผูกพันสายใยแห่งความรักทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยคือการที่คนคนหนึ่งที่จะเข้ามาในชีวิตเราเนี่ยเหมือนเราดูในความรู้สึกของเขาดูความเอาใจใส่ดูการดูแลดูการพัฒนาในความรักในความสัมพันธ์ค่อยๆเป็นค่อยๆไปค่อยๆสานสัมพันธ์ซึ่งกันและกันก็ได้มันเหมือนมีความผูกพันมันเหมือนมีความผูกมัดซึ่งกันและกันการกระทำหรือมีพลังงานไพ่ความทุ่มเทการแบกภาระในช่วงนี้ของชาวธาตุดินก็ได้นะมีพลังงานไพ่3ดาบคนที่เคยผิดหวังคนที่เคยเศร้าคนที่เคยเสียใจคนที่เคยผิดหวังในเรื่องความรักมาเหมือนกันก็ได้นะในตอนนี้มันมีพลังงานไพ่3ดาบเนี่ย3ดาบอาจจะเป็นคนอดีตที่ผ่านมาของคุณเป็นฝ่ายเขาที่เจ็บปวดเป็นฝ่ายเขาที่เสียใจเป็นฝ่ายเขาที่อยากกลับมาขอโทษในวันนี้อาจจะเป็นฝ่ายเขาที่กำลังทุกข์ทนทรมานใจหรือไปพบเจอใครใครคนนั้นก็ไม่ได้ชัดเจนทุ่มเทเท่าไหร่ก็ไม่ได้อะไรกลับมาเลยก็ได้นะมีพลังงานไพ่ดี The The Lover ห้วงแห่งความรักการพบเจอทุกสิ่งทุกอย่างมันเหมือนกับการที่ได้มาพบเจอกันมันเหมือนความมีเสน่ห์ก็ได้นะหรือคนคนที่เข้ามาเนี่ยคนคนนี้อาจจะเป็นคนที่มีเสน่ห์ในเรื่องคำพูดคำจาเป็นคนที่คุยเก่งก็ได้นะเพราะมีพลังงานไพ่การพูดคุยนะมีพลังงานไพ่คนที่พบหน้ากันแล้วต้องชะตาถูกชะตาซึ่งกันและกันก็ได้แต่การที่จะได้ใครที่เข้ามาคบกันสักคนหนึ่งคุณอาจจะดูไปก่อนก็ได้นะอาจจะยังไม่ให้ใจเท่าไหร่ก็ได้นะมีพลังงานไพ่ใน The Star ชาวกุมลัคนากุม Wheel of Fortune กงล้อแห่งโชคชะตานะทุกสิ่งทุกอย่างมันเหมือนโชคชะตาหมุนวนให้คุณกับเขาได้มาพบเจอกันนะคนคนนี้จะเป็นคนที่มีเสน่ห์ในเรื่องการที่เอาใจหรือการที่เหมือนกับการที่ดูแลและห่วงใยกันและกันก็ได้คอย support ซึ่งกันและกันคอยดูแลในทุกๆเรื่องก็ได้นะมีพลังงานไพ่โชคชะตาจักรวาลก็ได้นะมันเหมือนกับการที่จักรวาลดึงดูดวันเวลาหมุนวนให้คุณกับเขาได้มาพบเจอกันโอกาสแห่งการเริ่มต้นการปรับเปลี่ยนความผูกพันนะทุกสิ่งทุกอย่างมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญที่เราได้มาพบเจอกันมันมีสิ่งที่กำหนดมาคือวันเวลานะวันเวลาที่ถูกต้องวันเวลาที่เข้ามาเนี่ยคุณกำลังได้พบเจอกับคู่คนที่เป็นคู่แท้ของคุณ ก็ได้นะคุณจะสัมผัสถึงคนคนเนี้ยคนที่เอาใจใส่คุณคนที่เป็นห่วงคุณคนที่ไม่ทำให้คุณเสียใจในเรื่องการกระทำของเขาในเรื่องคำพูดของเขาคนที่จะใช้วันเวลาร่วมกับคุณคนที่จะสร้างอนาคตร่วมกับคุณคนที่จะมีแบบแผนและเป้าหมายเดียวกับคุณนะคนที่มาเหมือนมีความพร้อมซึ่งกันและกันก็ได้นะครับเป็นพลังงานไพ่คนที่เข้มแข็ง มีพลังงานไพ่สเตนเนี่ยคือคนที่จะมาเหมือนอยู่ด้วยกันแล้วมันเหมือนต่างฝ่ายต่าง รู้ใจกันต่างฝ่ายต่างเหมือนคนคนนี้อาจจะเป็นคนที่ขี้อ้อนด้วยก็ได้นะเพราะมีพลังงานไพ่ความถึงภายนอกเขาเข้มแข็งแต่ภายในเขาเป็นคนที่มีจิตใจที่อบอุ่นก็ได้เป็นคนที่เอาใจเก่งเป็นคนที่ดูแลเก่งเป็นคนที่ทำ ทุกๆอย่างได้ให้กับคุณนะ ขอดูพลังงานไพ่ใน แนวโน้มความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขานะ ของคนที่เข้ามานะครับ มีไพ่พลังงานไพ่ The Empress นะ The Empress เนี่ยต้องคู่กับราชานะ The Emperor คนที่จะเข้ามาเกื้อหนุนคนที่เกื้อกูลคนที่เคยร่วมสร้างบุญสร้างกุศลร่วมกันมานะคนที่เป็นคู่เท่าเทียมซึ่งกันและกันคนที่ให้เกียรติกันคนที่แคร์กับความรู้สึกนะมีพลังงานไพ่10ดาบ10ดาบเนี่ยคือพลังงานไพ่ความเจ็บปวดก็ได้นะหรือเป็นพลังงานไพ่การที่มีคนคนอดีตก็ได้นะที่กำลังเจ็บปวดคิดถึงวันที่คุณกับเขาเคยเป็นคู่คนที่เกื้อหนุนคนที่เกื้อกูลคนที่ห่วงใย คนที่ดูแลพลาดโอกาสที่ดีที่สุดที่ได้อยู่กับคุณไปในตอนนั้นก็ได้ในตอนเนี้ยมีคนที่รู้ใจตัวเองแล้วว่าเขารักคุณมากแค่ไหนโอกาสสำหรับบางท่านอาจมีโอกาสการเริ่มต้นความรักครั้งใหม่เจอกับคนที่มีจิตเดียวกันใจเดียวกัน และหัวใจที่คุณกับเขามอบให้แก่กันและกันเต้นเป็นจังหวะแล้วไปด้วยกันก็ได้นะมันเหมือนความตื่นเต้นและไม่มีมิตรภาพดีๆที่เข้ามาก็ได้การรอคอยการเฝ้ารอเหมือนกับการที่คุณกับเขาต่างฝ่ายต่างรอกันได้พบเจอกันแล้วก็เกื้อกูลก็เกื้อหนุนก็ดูแลกันไปนะมีพลังงานไพ่ ใน เด็กถือเหรียญนะครับเป็นพลังงานไพ่ความเบื่อความไม่ได้ดังใจ9ถ้วย9ถ้วยนี้อาจจะเป็นคนที่ทำงานเกี่ยวกับด้านอาหารการกินก็ได้นะ มีพลังงานไพ่ความเบื่อความไม่ได้ดังใจนะครับเป็นไพ่แห่งการที่ ในคนหนึ่งอาจจะเป็นคนอดีตของคุณก็ได้นะที่ ในวันที่เขาไม่เคยสนใจคุณเนี่ยในวันเนี้ยเป็นฝ่ายเขาที่กำลังแอบมองแอบสืบแอบส่องว่าคุณเป็นยังไงบ้างคุณอาจดูดีขึ้นคุณมีหน้าที่การงานที่เติบโตคุณดูมีเสน่ห์ในตัวของคุณเองอาจจะเป็นฝ่ายเขาที่กำลังเสียดายคุณอยู่ในตอนนี้แอบสืบส่องเขาอาจจะรู้ถึงทุกเรื่องราวและสตอรี่ในตอนนี้ของคุณมีคนที่ move on ออกจากคุณไม่ได้ให้กาลเวลาเนิ่นนานสักเพียงใดความรู้สึกเก่าๆความรู้สึกดีๆที่เคยทุ่มเทที่เคยผูกพันมีคนที่เสียใจในวันนั้นที่ทำให้ถ้วยแห่งความรู้สึกของคุณต้องเจ็บปวดกับเขา Knight of Cups เป็นพลังงานไพ่อัศวินถือถ้วยนะอัศวินถือถ้วยเนี่ยเป็นไพ่พลังงานไพ่คนที่ เป็นเหมือนกัลยาณมิตรหรือคนที่เอาใจคุณคนที่ห่วงใยคนที่เหมือนแคร์คุณพร้อมที่จะปกป้องกับคุณนะคนที่เป็นผู้นำและปกป้องซึ่งกันและกันก็ได้นะมีพลังงานไพ่10เหรียญนะครับเป็นพลังงานไพ่6ถ้วยคนเก่าๆคนเดิมๆนะในวันที่ห่างไกลกันมีคนที่อยาก take action มีคนที่อยากเดินหน้ามีคนที่อยาก กลับมาหาคุณหรือการที่ตอนนี้มีคนที่อยากเดินทางไปหาคุณในตอนนี้ก็ได้มีความร้อนรนความร้อนใจอยากกลับมาสร้างอนาคตอยากเป็นคู่กับคุณอีกครั้งหนึ่งนะมันเหมือนกับการที่คนคนหนึ่งในวันที่ห่างไกลกันทำให้คนคนหนึ่งรู้สึกถึงความ เสียใจก็ได้เสียใจกับสิ่งที่เขาทำไปเสียใจกับสิ่งที่เขาในวันนั้นที่เขาไม่เคยทำให้คุณต้อง ในวันนั้นที่เขาทำให้คุณเจ็บปวดกับการกระทำที่เขาทำในวันเนี้ยเขาอยากขอโทษแต่คุณจะเป็นคนที่ตัดสินใจว่าในความรู้สึกของคุณน่ะคุณยังรักเขาอยู่หรือเปล่าคุณยังแคร์เขาอยู่หรือเปล่าแต่ในตอนเนี้ยมีคนที่รักคุณมากมีคนที่แคร์คุณอยู่ มีคนที่อยากกลับมาขอโอกาสในการเริ่มต้นกับคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับขอดูพลังงานไพ่ ในสรุปนะครับ ขอไพ่สรุปและแนะนำ มีพลังงานไพ่ Queen of Wands นะ ราชินีถือไม้เท้า คนที่มีเซนส์ คนที่มีลางสังหรณ์ คนที่มีความเก่ง คนที่อ่านใจคนได้ คนที่มีความฉลาดในตัวของคุณเองนะ เป็นพลังงานไพ่ความมีเสน่ห์นะ ในตอนนี้มันเหมือนกับการที่มีคนใครสักคนหนึ่งที่เข้ามาเนี่ยคุณจะสัมผัสถึงความอบอุ่น สัมผัสถึงความเปลี่ยนแปลง สัมผัสถึงความรู้สึกในหัวใจลึกๆก็ได้ มันอาจจะมีพลังงานของไพ่ความรู้สึกนะ ความรู้สึกที่มันเป็นพลังงานที่จูนเข้าหากันได้นะ มีพลังงานไพ่คำมั่นคำสัญญา คำผูกพัน คำผูกมัดซึ่งกันและกันนะ มีพลังงานไพ่ใน The Chariot มีไพ่ของ The Moon ความคิดถึงความโหยหาสิ่งศักดิ์สิทธิ์คำอธิษฐานขอพรร่วมกันมานะ มันเหมือนคุณกับเขาอาจจะมีการที่เคยร่วมบุญร่วมกุศล เคยต่อบุญต่อวาสนากันมา เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่นำพาพบเจอคู่คนสัญญา พบเจอคู่คนที่เกื้อกูล นะ มีพลังงานไพ่10เหรียญนะครับ10เหรียญคือความเป็นอนาคตและความเป็นครอบเป็นครัวนะ The Temperance การปรับเปลี่ยนสายใหญ่ที่ผูกพัน สายใหญ่ที่ผูกมัด มีคนที่อยากร่วมเดินในเส้นทางเดินกับคุณ มีคนที่อยากเจอกับคุณในทุกๆก้าวแห่งความสำเร็จในเส้นทางเดินเดียวกันนะ มันเหมือนคุณกับเขาเป็นคู่คนที่เคยอธิษฐานขอพรร่วมกันมานะ ของชาวธาตุดินนะครับหมอโต๊ดก็ขอจบแค่นี้นะครับ ก็ขอฝากกดติดตามกด Subscribe กดเป็นกำลังใจให้ช่องหมอโต๊ดกันด้วยนะครับ ก็ขอสวัสดีกับทุกๆท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมช่องหมอโต๊ดกันนะครับ